สวัสดีค่ะวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทรนะคะพนักงานอำเภอพนักรนะคะมาอยู่ที่แปลงของสตรีนะที่กู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะ ประกอบด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันศรีพันธ์เกี้ยงเกิดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะปวงทิพย์ทองรักจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะนฤมลขุนทองจันทร์ค่ะ
ค่ะผู้นำค่ะผู้นำท้อง
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ทิศนสันไม่ดุใจผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ตำบลท่าโรมก็ได้มาลงพื้นที่เพื่อการตรวจสอบก็ได้เห็นทุกอย่างได้
ที่ค่ะ
เป็นความเป็นจริงทุกประการเลยครับ
ค่ะผู้ใหญ่ ค่ะ
สวัสดีครับผมนายวีรยุทธ์สังดวงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลท่าซอม
ก็สมาชิกก็ขอกู้เงินด้วยค่ะแล้วก็คณะอนุกรรมการของตำบล
ครับ
ท่าซอมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิชารักช่างนะคะ เป็นคณะอนุกรรมการของตำบลท่าซอมค่ะ
คณะขับเคลื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะพันธิพาโมติกาค่ะเป็นคณะกับเพื่อนสตรีท่าโรมค่ะ
พนักร อ๋อ
สวัสดีค่ะ กิติวรรณขวัญคง นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ พัฒนากรประจำตำบลค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ แปลงนะคะปลูกพืชหมุนเวียนนะคะของสตรีที่จะขอกู้นะสตรีที่จะกู้ไป ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ <clears throat> ก็ไปซื้ออุปกรณ์การทำการเกษตรก็มีหนึ่งค่า ไถดินแล้วก็เมล็ดพันธุ์ ดินเพาะ เมล็ดพันธุ์พืชก็มีผักชีเมล็ดผักชีพริกข้าวโพดแล้วก็มี
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนแปะ
แล้วก็ซื้อเครื่องใช่ไหมคะเครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำค่ะแล้วก็แปลงเพาะดินค่ะ
แล้วก็ดิน
ค่ะ
เพาะ งบประมาณ
งบประมาณ200,000 บาทค่ะ
200,000ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่แปลงนะคะตอนนี้เราก็เห็นผลงานของสตรีนะคะที่ดำเนินการอยู่นะคะตอนนี้อยู่ในไร่ข้าวโพดนะคะตรงนี้เราไปขายที่ไหนคะตลาดที่ไปขาย
ตลาดชุมชนค่ะแล้วก็ในหมู่บ้านคือชาวบ้านก็มาสั่งซื้อทางออนไลน์ค่ะ
ค่ะแล้วก็กิโลละเท่าไหร่คะ
30 บาทต่อกิโลค่ะ
30 บาท30 บาทต่อกิโลนะคะแล้วก็มีตลาดต้องการนะคะขายไม่พอนะคะวันนี้เราก็เห็นนะคะว่าเขาปลูกจริงนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ สมาชิกทั้ง3เนี่ยค่ะมีการออมไหมคะ
มีค่ะ
ออมกับที่ไหน
เราจะออมในของหมู่บ้านเป็นเงินออมทรัพย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากปลูกข้าวโพดแล้วเราก็นะคะมีทั้งสองอีก2แปลงนะคะก็ปลูก
ผักชีค่ะ
ผักชีแล้วก็อีกแปลงปลูกผักชีเหมือนกันนะอีก 2แปลงที่ปลูกผักชีเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะอีก2แปลงว่าเขาปลูกผักชีนะคะ
ผักชีเหมือนกันค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่แปลงของพี่พรทิพย์นะคะที่จะกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตอนนี้ปลูกอะไรไว้คะ
ปลูกผักชีค่ะ
มีผักชีนอกจากผักชีมีอะไรอีกคะ
ต่อไปก็ปลูกพริก
จะปลูกพืชหมุนเวียนตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะเราสังเกตได้นะคะว่ามีปลูกผักชีอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ รายได้นะต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ประมาณอยู่ที่ 50,000 ถึง 70,000 บาทค่ะ
50,000 ถึง 70,000 บาทนะต่อทั้ง
ค่ะ ทั้งสามค่ะ
ที่ พื้นที่ที่ขอคือ21 ไร่นะคะที่ปลูกนะคะแล้วก็
ค่ะ
รายได้ก็ คณะ ขับเคลื่อนว่าไงบ้างครับแปลงนี้
จากที่ดูนะคะเพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลเดียวกัน แล้วก็ได้เห็นก็คือเกษตรกรก็คือทำรายได้ ได้ดีค่ะ แล้วก็เขาจะมีอาชีพเสริมก็คือจะทำขนมตามเทศกาลสำคัญต่างๆด้วย ตรงนี้สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองมีรายได้เข้ามาได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ ลูกบ้านของผู้ใหญ่ที่ <laughs> มีทำจริงใช่ไหมคะอาชีพนี้ทำจริงแล้วก็ทำได้นะ
ทำจริงครับ
ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยืนยันว่าทำจริงใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ พนักงานค่ะที่ลงพื้นที่
ค่ะ
มาบ่อย
ก็สำหรับกลุ่มสตรีนะคะ ก็ยืนยันว่าทางกลุ่มได้ทำจริง แล้วก็ทางตัวพัฒนากรรวมถึงทางอำเภอก็ได้ลงพื้นที่ติดตามทั้ง3แปลงแล้วนะคะ ก็มีการปลูกผักหมุนเวียน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีข้าวโพดแล้วก็มีผักชีค่ะ แล้วก็แผนในการทำต่อไปก็จะแล้วแต่ฤดูกาลแล้วก็ความเหมาะสมของดินในช่วงนั้นรวมถึงน้ำด้วยค่ะ ก็ยืนยันว่าทางกลุ่มเนี่ยทำจริงและสามารถจะส่งจ่ายเงินให้กับกองทุนพัฒนาสตรีได้แน่นอนค่ะ
ค่ะก็ยืนยันนะคะว่า สตรีนะคะเขาทำจริงค่ะเขาปลูกได้ทั้งปีนะ
ค่ะ
แล้วก็หมุนเวียนนะคะแล้วก็มีตลาดรองรับอยู่ตลอดนะคะก็เกิดเป็นอาชีพนะคะอาชีพหลักของสตรีนะแล้วก็เกิดแรงงาน ในพื้นที่ด้วยนะคะก็คือจ้างงานในพื้นที่มาเก็บผักชีมาเก็บข้าวโพดนะคะหรือเก็บพริกนะคะก็เกิดแรงงานในพื้นที่ด้วยนะคะก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้นะคะ สามารถที่จะผ่อนชำระให้กับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ค่ะสวัสดี